สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ แม่ๆค่ะเดี๋ยวเรามาดู reaction นะคะของน้องทวีโชคนะคะ เมื่อเจอกองดินนะคะจะเป็นยังไงนะคะ จะดีใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ น้องป๊อปเพิ่งลงกองดินให้น้องนะคะ วันนี้นะคะสองรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู reaction น้องกันนะคะ มาแล้วมาแล้วอุ้ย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 มีเด็กน้อยตื่นเต้นด้วยแม่แม่มีเด็กน้อยตื่นเต้นนะคะเอ้ยกองดินสวยด้วยนะคะ เป็นดินแบบดินล้วนนะคะ ปนทรายนะคะอุ้ยดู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 แม่แม่ดูเด็กน้อย โอ้โหสนุกใหญ่เลยอะลูก โอ้นี่ก็เป็นคะแนนนะคะที่แม่ๆนะคะ ร่วมกันสนับสนุนผลไม้น้องด้วยนะคะน้องป๊อปก็เอาดินมาลงให้น้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่ๆค่ะ นี่นะคะ ความสุขของเด็กน้อยนะคะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหดูดูค่ะแม่ๆดูค่ะดูค่ะ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้รถไถเลยนะคะ ไม่ต้องใช้รถดันดินเลยนะคะแม่ๆรุ่นนี้นะคะ ดันเองทำเองนะคะ โอ้โหยังไงอะลูกอือหือเหมือนเดินในภูเขาเลยไหม <laughs> แม่แม่ดูนะคะ เด็กน้อยนะคะ เหมือนเดินในภูเขาเลย โอ้โหสนุกเขาแหละ โอ้โหเอาให้เต็มที่เลยลูก แม่ลงให้เพื่อหนูเลยนะ หนูเล่นก่อนพี่ๆเลย เดี๋ยวพี่น้ำทิพย์พรุ่งนี้ค่อยมาเล่น วันนี้ให้หนูเล่นก่อนเลย สนุกใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ลงไว้ในบ้านให้แม่ดาวเอื้องด้วยนะคะหนึ่งรถนะคะ โอ้ยเล่นไถไปไถมานะคะ รถดันดินนี่ไม่ต้องใช้เลยนะคะแม่ๆรุ่นนี้ดันเก่งนะคะ พ่อดูลูกด้วยนะ มาลูกมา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 เล่นต่อเร็วๆโอ้โหทวีโชคสูงมากครับ แม่ๆนี่ ยืนบนกองดินกินไผ่ได้เลย แต่ก่อนต้องปีนต้นไม้นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องปีนเลยเด้อแม่ๆว้ายดากใครเนี่ยดากใครเนี่ย <laughs> ดากใครเนี่ย โอ้โหอือหือเอาไปทะเลาะกับไผ่แล้วล่ะล่าสุดนะคะ มาลูกมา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 โอ้โห แม่แม่สนใจรถดันดินรุ่นนี้นะคะไว้ที่บ้านหรือเปล่าเนาะนะคะ แต่รถดันดินรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะแม่แม่แค่มีกล้วยมีอ้อยนะคะ มีของหวานๆนะคะ ให้กินนะคะ ก็ดันได้ทั้งวันนะคะ เออ เออ แม่ๆดูตูดลูกชายนะคะดูนะคะ
นู่นดูคุณแม่
เหมือนอึ่งอ่างเลย
เจ้า
เหมือนอึ่งอ่างเลย โอ้ยดูนะคะ คืนนี้ถ้าฝนไม่ตกนะคะทวีโชคก็จะได้นอนที่นี่นะคะแม่นอนที่หน้าบ้านนะคะได้นอนบนกองดินนะคะ ดูดักดูดักดูดัก
นี่กินยาเด้อ
ช่วยพ่อหน่อยเร็วช่วยพ่อหน่อยทวีโชคช่วยพ่อหน่อยเร็วโอ้โหลูกชายใครเนี่ยทำไมตัวสูงจังเลย โอ้โห ตัวสูงมากๆเลย ไปไหนแล้วไปแล้วพ่อไปแล้วไปแล้วระวังระวังระวัง <laughs> เดี๋ยวจะไปเตลิดเด้อ เดี๋ยวจะไปเตลิดเด้อ
ถอยเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว กลับมากลับมากลับมา
โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวจะถึงไผ่หรือเปล่านะ
เอา
อุ้ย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 โอ
ถึงแล้วเออ เอา
้ อือหือ
เอา
อ้าวอ้าวอ้าวพ่อช่วยแล้วพ่อช่วยแล้ว เอาเร็ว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 พ่อช่วยแล้วพ่อช่วยแล้วจะถึงหรือเปล่าจะถึงหรือเปล่าโอ้ยพ่อก็ขาสั้นนะคะลูกก็ขาสั้นนะคะ ไม่รู้งานนี้จะได้กินไผ่หรือเปล่า เมื่อทั้งสองขาสั้นนะคะโอ้โหดูตูดดูตูดแม่แม่ดูตูด ตูดใครเนี่ยตูดใคร
ถูกทานหรือวะ
ตูดโชคหรือเปล่า แม่แม่ดูแม่แม่ดูแม่แม่ดูวิธีการเอาของเขา
โอ้โห
จะถึงไหมนะ จะถึงไผ่ไหมนะ จะถึงไผ่ไหมนะ โอ้โหได้กินอยู่ได้กินอยู่ พ่อพ่อ
โอ้ย
เมื่อพ่อช่วยลูกชายนะคะดึงไผ่ลงมากินนะคะเพราะว่าลูกชายขาสั้นนะแม่แม่
มาเลยเว้ย
พ่อก็ขาสั้นด้วยนะคะ
อย่าไปจับขาด
<laughs> เขาบอกพ่อไม่ต้องช่วยผมเดี๋ยวผมทำเอง
เอาบน
พ่อไม่ต้องช่วยผมเดี๋ยวผมทำเอง วิ
เออ
ฮึบฮึบหนึ่งสองสามโอ้โหเก่งจังเลยโอ้โห เก่งมากๆเลย
บน
มานี่มากลับมาลูกมา
มา
อ๋อต้นไม้อย่างนั้น
โอ้ยตัวนั้นบ่เป็นหยัง
อ๋อ <laughs> นึกว่าแต่ต้นไอ้อีหยังก็
จนจานจะดีมาน้ำอยู่แล้ว
ต้นจามจุรี เออให้เขานอนตรงนั้นเลยแล้วพ่อ เธอก็ออกสิ โอ้โห มานี่มาลูกมา <laughs> ตอนนี้เริ่มจะไม่สนใจกองดินแล้วนะแม่แม่ เริ่มจะสนใจไผ่นะคะหน่อไม้ในกอไผ่แล้วนะคะสงสัยน่าจะไปเห็นหน่อไม้หรือเปล่านะคะทวีโชคเนี่ยชอบนะคะชอบกินหน่อไม้นะคะแอบขโมยกินประจำเลยแหละนะคะ
โอ้โหท่านี้
ได้ไหมลูกได้ไหม หนูได้ไหม
เป่า
หนูได้ไหม หรือแม่ต้องต่อขาให้หนูหรือเปล่า
เขาเป่ากันนะ
โอ้โหแม่ดูความมือยาว ดูความมือยาวนะคะ ดูความมือยาวโอ้โห ลูกใครทำไมเก่งจังเลย ลูกใครทำไมเก่งจังเลย ฮะ ถึงไหมลูกถึงไหมถึงไหม แม่ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวน้องป๊อปจะซูมออกให้ดู เอ็นดูเอาโมโหโมโห ดึงไผ่มาไม่ได้กินโมโหแล้วโอ้โหดูท่าดูท่าโอ้โหปีนต้นไม้แล้วค่ะ ปีนต้นไม้แล้ว ช้างอะไรปีนต้นไม้ได้นะคะก็ เด็กชายทวีโชคไงครับ เด็กชายทวีโชคปีนต้นไม้ได้เด้อแม่แม่ มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> ลูกชายใครปีนต้นไม้ได้ ขออภัยด้วยนะคะ
เติมน้ำกันไหมลูก
กินน้ำไหมคะ มากินน้ำก่อนเลยมะ
เติมพลังก่อนลูก
อ๋อ ไม่เอาพ่อ ผมไม่กินน้ำ ผมไม่กินน้ำ ผมจะเล่นดิน พ่อเขาจะเติมน้ำให้นะคะ เดี๋ยวเราถอยไกลๆก่อนดีกว่านะคะ ถ้าเติมน้ำให้ก็จะมีอารมณ์แบบ คึกนะคะ เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อย เด็กน้อย นี่พ่อเติมน้ำให้ละ <laughs> แป๊บเดียวเอง จากกองดินสูงๆนะคะ ตอนนี้เริ่มแบนแล้ว เพราะว่ารถไถทวีโชคนะคะ รถดันดินทวีโชคจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ อุ๊ย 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 ทะเลาะกับต้นไม้แล้วแม่ๆ ทะเลาะกับต้นไม้แล้ว เอ้ย โชค เบา เบาลูก เบา
มันไม่ใช่ต้นมะม่วงนะ มะม่วงมันจะ
โชค
อันนี้มันใบไผ่มันจะหล่นไหม
แม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ